เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดตั้งสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงภายในมหาวิทยาลัยกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์พิชัย จันทร์มณี อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพและคุณพิมาน พูลศรีรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน OR ร่วมเป็นประธานในพิธีณห้องประชุมศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์ชั้น สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา การลงนามครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของมหาวิทยาลัยและชุมชนโดยรอบ ไม่เพียงแต่เพิ่มความสะดวกในการใช้บริการน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงปฏิบัติการสำหรับนักศึกษาในด้านการบริหารสถานีบริการเทคโนโลยีพลังงานและธุรกิจค้าปลีกช่วยเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์จริงเพื่อประยุกต์ใช้กับการทำงานในอนาคต นอกจากนี้ความร่วมมือดังกล่าวยังมีการจัดสวัสดิการพิเศษให้แก่บุคลากรมหาวิทยาลัยอาทิส่วนลดค่าน้ำมันลิตรละสิบสตางค์และส่วนลดห้าบาทสำหรับเครื่องดื่มคาเฟ่อเมซอนรวมถึงงอการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรั้วมหาวิทยาลัยฝั่งอาคารเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ติดถนนนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นและสวยงาม พิธีลงนามครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงของทั้งสององค์กรพร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นสักขีพยานโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืนและสร้างประโยชน์สูงสุดแก่ทุกภาคส่วน